สวัสดีครับทุกคนนะครับ ตอนนี้ช่อง TLLK มีระบบ Membership พิเศษแล้วนะครับ สายขี้เกียจคิดโปรแกรมเองนะครับ ถูกใจสิ่งนี้แน่นอนนะครับ เพียง 100 บาทต่อเดือนนะเพื่อนๆจะเข้าถึงคลิปนะครับ ออกกำลังกายที่ต้นเนี่ยใช้พัฒนาตัวเองตั้งแต่ตอนแรก และสอนการจัดตารางนะครับแบบครบจบในที่เดียวนะครับ สามารถเปิดและทำตามในคลิปได้เลยนะครับ มือใหม่เลเวล0นะครับสามารถเริ่มได้เลย พร้อมสิทธิ์เข้ากลุ่มไลน์พิเศษนะครับที่มีเพื่อนมากกว่า 700 คน และมีคนหุ่นดีไปเยอะมากๆนะครับสมัครได้ที่ปุ่มด้านหน้าช่องหรือว่าลิงก์ใน description ของคลิปได้เลยนะครับ ขึ้นชื่อว่ากล้ามเนื้อหลังเนี่ยต้นคิดว่าทุกคนต้องชอบมากแน่ๆนะครับ เพราะเป็นกล้ามเนื้อส่วน upper body นะไม่ว่าจะถอดเสื้อหรือใส่เสื้อก็ทำให้เราดูดีขึ้นมากๆเลย โดยเฉพาะ demonback อย่างในการ์ตูน Anime นะครับซึ่งต้องบอกก่อนว่าตัว detail กล้ามเนื้อในการ์ตูนเนี่ยเป็นอะไรที่เกินจริงไปค่อนข้างเยอะเลย หรือจะบอกได้ตามตรงเลยว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะทำได้เหมือนเป๊ะๆนั่นเอง แต่สิ่งที่ต้นคิดว่า Anime ทำออกมาได้ดีเนี่ยก็คือตัวกล้ามเนื้อที่ค่อนข้างครบทำให้เราเห็นจริงๆว่ากล้ามเนื้อหลังของเราเนี่ยมีส่วนเล็กๆ ตรงไหนบ้าง อย่างเช่น trapezius นะครับหลังกลางด้านใน lat ปีกนะครับ rear delt ไหล่หลัง lower back หลังส่วนล่าง ซึ่งในแง่ของ calisthenics เนี่ยหากใครที่เน้นการฝึก skill มากๆ แต่ไม่ได้เล่นเติมกลุ่มกล้ามเนื้อเพิ่มเนี่ยต้นบอกได้เลยว่ากล้ามเนื้อจะเด่นชัดขึ้นมาครบเนี่ยยากมากๆ ยกตัวอย่างหลังของต้นในปี 2021 ที่เล่น pull up และ muscle up ที่ค่อนข้างเยอะ แต่ขาดกลุ่มกล้ามเนื้อมัดด้านในนะโดยเฉพาะ trapezius หรือ rhomboid นะกล้ามเนื้อกลางด้านหลังชั้นในนะแต่ในปี 2023 เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่ากลุ่มกล้ามเนื้อ detail ของต้นเนี่ยดูชัดมากขึ้น วันนี้ต้นจะมาเน้นกลุ่ม 2 pulling หลักๆนะที่ควรโฟกัสมากๆ เพื่อเพิ่ม detail ให้ชัดขึ้น และความแข็งแรงอย่างแท้จริง นั่นก็คือกลุ่ม pulling ในแนว vertical นะครับแล้วก็แนว horizontal นั่นเอง มาเริ่มที่กลุ่มแรกนะครับก็คือ vertical เนอะจะเป็นรูปแบบหรือว่าทิศการดึงในแนวตั้ง พูดง่ายๆก็คือดึงตัวเองขึ้นด้านบนนั่นเอง กลุ่มกล้ามเนื้อที่เด่นของ movement เนี่ยจะเป็นปีกและ upper back โดยรวม ถ้าเทียบภาพเมื่อก่อนที่ต้นเล่นในแนว vertical เยอะๆ จะสังเกตว่า upper back ของต้นก็จะมีอยู่พอสมควรแล้วนะครับ วิธีการฝึกในช่วงแรกนะใครที่ไม่มีอุปกรณ์ก็ต้องบอกได้เลยว่าเป็นโจทย์ที่ค่อนข้างยากมากๆ กับการเล่นหลังแบบไม่มีอุปกรณ์ ยกตัวอย่าง W pull back นะครับ โดยการจำลองการดึงศอกนะไปที่ท้ายลำตัวของเรานะครับ หากใครมีเสาหรือว่ายางอะไรแบบนี้สามารถหามาจับเพื่อทำให้กล้ามเนื้อของเราเนี่ยรู้สึก feeling มากยิ่งขึ้น แต่น้ำหนักกล้ามเนื้อที่ทำงานเนี่ยก็ยังคงน้อยมากๆนะที่จะสร้างกล้ามเนื้อให้มันใหญ่ขึ้น ต่อมาเมื่อเริ่มมีอุปกรณ์นะต้นแนะนำให้หาบาร์ระดับคอของเรานะหรือว่าสายตา จากนั้นเริ่มฝึกท่า standing pull up นะครับจับบาร์กว้างระดับหัวไหล่ พับเข่าไปที่ด้านหน้า สะโพกจะอยู่เหนือบาร์เล็กน้อย กดสะบักลงนะแล้วก็เชิดอก แทงศอกไปที่ด้านหลัง ข้อดีของท่านี้ก็คือความหนักของท่าเนี่ยจะยังไม่เยอะจนเกินไป เพราะขาของเราเนี่ยยังอยู่ที่พื้นทำให้โฟกัสการบีบหลังได้ดีมากๆ กลุ่มกล้ามเนื้อก็ทำงานได้ค่อนข้างครบเลย เมื่อเริ่มคล่องนะสามารถเพิ่มความยากด้วยการยกเท้าขึ้นหนึ่งข้าง ทำให้ท่าเนี่ยมีความหนักมากยิ่งขึ้น แต่ก็ห้ามลืมนะการบีบหลังเด็ดขาดนะฟอร์มนี้จำไว้เลยนะทำให้เหมือนเดิมตลอด step ต่อมานะเราจะเริ่มขึ้นบาร์เดี่ยวแบบขาลอยพื้นกันนะครับ ได้แก่ jump pull up นะสำหรับคนที่ไม่มีอุปกรณ์ และก็ band pull up สำหรับคนที่มี resistance band band pull up นะเป็นตัวเลือกที่ดีมากๆในการดึงข้อเสมือนจริง ข้อดีก็คือ band เนี่ยจะพยุงน้ำหนักของเราไว้นะครับจาก 100%เนี่ยก็อาจจะเหลือแค่ 50%นะครับ 60 หรือว่า 70 เนอะตามขนาดของยาง ยิ่งยางเส้นใหญ่เนี่ยก็ยิ่งทำให้ท่า pull up ของเราเนี่ยเบาขึ้นนั่นเอง วิธีทดสอบนะให้เราเลือกยางที่เราสามารถบีบหลังได้ไหวนะครับ หากเราเล่นแล้วไหล่ของเราเริ่มห่อเกินไป เช่นห่อตั้งแต่ rep ที่ 2 หรือว่า 3 นะแสดงว่ายางเนี่ยมีความเบาเกินไป ให้เพิ่มขนาดของยางและเลือกยางที่เหมาะสมที่เราสามารถบีบหลังได้ 5 ครั้งขึ้นไป จะเป็นจำนวนครั้งที่กำลังสวยเลยครับ สามารถฝึกไปเรื่อยๆ และลดขนาดของยางไปเรื่อยๆ จนเพื่อนๆ สามารถดึงข้อแบบตัวเปล่าได้แบบ 100%นะครับ การฝึกแบบนี้เนี่ยเพื่อนๆ สามารถฝึกได้เรื่อยๆนะและก็ลดขนาดของยางเรื่อยๆ จนสามารถดึงข้อนะแบบไม่ใช้ยางหรือว่าเป็น 100% body weight ของเรานั่นเอง ส่วนใครที่ไม่มี resistance band ไม่ต้องน้อยใจนะ เพื่อนๆ สามารถฝึกด้วย jump pull up ได้เลยนะ set up ให้เรายืนอยู่ใต้บาร์นะครับ จากนั้นตั้งแขนให้ตรงกับบาร์ ออกแรงส่งที่เท้านะครับและจับบาร์พร้อมกับดึงในจังหวะเดียวกัน ตรงนี้เนี่ยพยายามให้เป็นจังหวะเดียวกันนะ เพราะใครหลายคนทำพลาด ดึงคนละจังหวะนะครับ ไม่งั้นเนี่ยความหนักนี้แทบจะไม่ต่างจากดึงข้อแบบปกติเลย ข้อดีของการทำ jump pull up นะสำหรับการฝึกแรก ๆ ก็คือเท้าของเราเนี่ยจะช่วยส่งแรงคล้ายกับ resistance band ทำให้เราทำท่าได้ง่ายขึ้นนั่นเอง จากนั้นเมื่อเริ่มทำได้ 8-10 ครั้งก็สามารถขยับไปเป็น progression jump pull up negative ทำเหมือนเดิมนะ แต่รอบนี้เนี่ยเราเกร็งต้านลงช้าๆ บีบสะบักเหมือนเดิมนะครับ จะทำให้หลังของเราเนี่ยต้องทำงานมากขึ้น เมื่อทำได้ 6-8 ครั้งขึ้นไปนะเพื่อนๆก็สามารถที่จะฝึก pull up แบบของจริงได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่สำหรับใครที่อยากเน้นไปในส่วนของปีกและหน้าแขนนะตัว chin up จะค่อนข้างตอบโจทย์กว่าครับ วิธีทดสอบให้เพื่อนๆลองทำท่าเลียนแบบ pull up แบบยืนนะครับ แล้วเทียบกับ chin up นะครับที่เป็นศอกอยู่บริเวณด้านหน้าลำตัว แล้วกวาดลงจะสังเกตเห็นว่าปีกของเราเนี่ย activate หรือว่าทำงาน movement ได้ดีกว่ามากๆ chin up จึงเป็นอีกตัวเลือกที่ดีมากๆหากใครต้องการปีกและหน้าแขนเยอะๆนั่นเอง ซึ่งกลุ่ม pull แบบ vertical เนี่ยจริงๆ แล้วมีหลากหลายรูปแบบมากๆนะครับ หากใครมีแรงเยอะแล้วเนี่ยก็สามารถผสมเข้าไปในเซตของตัวเองได้เลย ต่อมาจะเป็นในส่วนของ horizontal เนอะหรือว่าดึงในแนวนอนที่ต้นคิดว่าใครหลายคนมักไม่ค่อยได้เล่นแน่ๆ นั่นก็คือกลุ่ม row นั่นเอง กลุ่มกล้ามเนื้อที่ได้นะครับจะแตกต่างจาก vertical เห็นได้ชัดนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ trapezius rhomboid ชั้นในนะครับ และ shoulder blade นะครับที่ดึงได้ลึกกว่ามากๆทำให้กล้ามเนื้อหลังด้านในเนี่ยทำงานมากขึ้น detail ชัดขึ้นอีกด้วย สตาร์ทด้วยท่าที่ง่ายที่สุดนะครับอย่าง High Incline Pull Up นะครับ ให้เราหาบาร์ระดับอกนะครับหรือว่าท้องของเรา จากนั้นเนี่ยนำปลายเท้าอยู่ด้านหน้าบาร์นะครับ ทิ้งน้ำหนักตัวลงไปที่ด้านหลัง แขนและขาตั้งตรง จากนั้นเชิดอกบีบสะบักดึง shoulder blade หรือว่าแทงศอกไปที่ด้านหลัง จนลำตัวแตะบาร์ได้เนี่ยจะเป็นฟอร์มที่ดีมากๆ ท่านี้เนี่ยเป็นท่าที่ง่ายที่สุดนะครับที่เราจะรับน้ำหนักเพียงแค่ 20-30%ของ body weight เท่านั้น เมื่อเพื่อนๆคล่องขึ้นเนี่ยค่อยเพิ่มความยากกับการเล่น incline pull up นะครับหรือว่าเป็นบาร์ระดับเอว เซตท่าคล้ายๆเดิมนะครับแต่สิ่งที่ต้นจะแนะนำเพิ่มเติมก็คือให้ชันเข่าขึ้นมานะครับจะทำให้เราโฟกัสหลังได้ดีมากกว่า เชิดอกรับบาร์นะครับทุก rep เพื่อนๆจะสังเกตเห็นกลุ่มหลังกลางด้านในเนี่ยทำงานได้เต็มระยะมากกว่า vertical มากๆ แถมยังได้ไหล่หลังมากกว่าอีกด้วยนะครับ เมื่อเราสามารถฝึกท่านี้ได้มากกว่า 15 ครั้งขึ้นไปเนี่ย step ต่อไปสามารถเพิ่มความยากด้วยการเล่นแบบ decline row นะครับโดยการหาอะไรมาวางที่ปลายเท้าให้สูงมากยิ่งขึ้น น้ำหนักตัวของเราที่กล้ามเนื้อหลังต้องต้านเนี่ยก็จะถูกเพิ่มเข้าไปอีกขั้นหนึ่ง ต้นบอกได้เลยว่าท่านี้ใน 10-12 ครั้งก็เต็มกลืนแล้วนะครับ วิธีสังเกตว่า progression ไหนเหมาะกับเรานะครับก็คือหากเพื่อนๆสามารถบีบหลังนะครับทำฟอร์มได้ดี 4-5 ครั้งขึ้นไปก็ถือว่าใช้ได้ แต่ถ้าขึ้นท่าปั๊บแล้วห่อไหล่นะพยายามทำ rep เมื่อไหร่เนี่ยให้ลดความยากของท่าได้เลยนะครับ step ต่อมานะก็จะเป็นตัว upside down row นะซึ่งเป็นท่าที่เราเนี่ยรับน้ำหนักตัว 100%แล้วนะครับ ความยากที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยเพื่อนๆก็ต้องระวังเรื่องฟอร์มกันด้วยนะจำไว้ว่ากล้ามเนื้อที่คมๆเนี่ยอย่ารีบข้าม progression เป็นอันขาดนะครับ เพื่อนๆสามารถจัดตารางวัน pull day ให้ balance กันแบบง่ายๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ใส่ท่า vertical 3 ท่า และ horizontal 3 ท่า ตาม progression นะครับจากยากไปง่าย แล้วเล่นทีละท่าให้ครบ 4 เซต ค่อยปรับไปท่าต่อไป เท่านี้เพื่อนๆก็จะได้โปรแกรมเล่นหลังที่ดีมากๆแล้ว ซึ่งเป็นการเล่นกล้ามเนื้อมัดเล็กๆ อื่นๆ ให้โดนมากยิ่งขึ้น
ซึ่งจริงๆ แล้วเนี่ยกลุ่มกล้ามเนื้อมัดเล็กของหลังเราเนี่ยสามารถเล่นนะท่าได้หลากหลายมากๆขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากได้กลุ่มไหนเป็นพิเศษนั่นเอง แต่สำหรับคลิปนี้นะต้นจะเน้นนะไปที่ตัว vertical แล้วก็ horizontal ให้เพื่อนๆได้รู้ความสำคัญของมันนะทั้ง 2 movement นะครับก็อย่าลืมนะครับเอาไปปรับใช้นะครับกับวัน pull day ของเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับสำหรับใครนะที่สนใจนะครับอุปกรณ์ออกกำลังกายนะครับของ TLLK นะครับสามารถสั่งซื้อได้ที่ LINE แอดตัวเล็กเล่นกล้ามนั่นเองนะครับซึ่งพิเศษนะครับบาร์คู่นะครับที่ทุกคนเห็นในคลิปนะครับตอนนี้จริงๆ out of stock ก็คือไม่มีของอยู่ แต่ว่าต้นเปิด pre-order นะสามารถสั่งจองได้ราคา 5,290 บาทนะครับสั่งจองเพียง 1,000 บาท และจ่ายอีกที 4,290 บาทนะเพื่อนๆจะได้รับบาร์ไม้นะครับหรือว่า parallel bar มูลค่า 1,390 บาทไปฟรีๆนะครับ 1 คู่เลยนะครับย้ำนะครับว่าเป็นการเปิด pre-order ครั้งแรกที่ต้นทำแล้วก็แถมเยอะขนาดนี้เพราะอยากให้ทุกคนไปเล่นกันนั่นเองนะซึ่งของมาถึงไทยปั๊บก็จะหมดโปรโมชั่นนี้เลยนะครับแล้วก็น่าจะไม่ได้จัดต่อแล้วนะครับมีจำนวนจำกัดนะครับแค่ 40 สิทธิ์เท่านั้นเองนะครับอย่าลืม add ไลน์เข้ามากันเยอะๆนะครับแล้วก็ถ้าอยากให้ต้นทำคลิปหน้าออกมาเกี่ยวกับอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับก็ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นการเปิดการแจ้งเตือนเวลาที่ต้นอัพคลิปใหม่ๆทุกคนจะได้ไม่พลาดกันนั่นเองนะครับแล้วก็ขอ spoil นะครับคลิปสัปดาห์หน้านะจะเป็นคลิปเลียนแบบเซเลบนะแต่ต้นจะยังไม่บอกว่าต้นจะเลียนแบบใคร นั่นเองนะกลับมาแล้วกับคอนเทนต์มันๆแบบนี้นั่นเองเอาไว้เจอกันใหม่นะครับเสาร์หน้านะเวลา 5 โมงตรงนะครับแล้วเจอกันใน live chat สัปดาห์หน้าครับ